สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะใส่มาหน้าเปล่าๆโล้นๆแบบนี้อีกแล้วนะคะ แน่นอนว่ามี skincare จะมาให้ดูนะคะ วันนี้ไม่ใช่ foundation ใดๆนะคะ อันนี้เป็นของที่เชื่อว่าหลายๆคนชอบนะคะ นั่นก็คือในส่วนของ mask sheet นะคะ มาส์กแผ่นนั่นเอง มันมีในตลาดบ้านเราตอนนี้มีมาส์กเข้ามาแบบหลายยี่ห้อหลายประเทศมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเกาหลีอเมริกายุโรป เอเชีย <laughs> ไต้หวันไต้หวันมากันเต็มไปหมดนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่ทรายอยากมานำเสนอนะคะ เป็นมาส์กจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่นเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเป็นประเทศที่แบบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางของกิน skincare ของใช้ต่างๆ ทุกอย่างต้องมีมาตรฐานเท่านั้น ถึงจะผ่านพวกเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือน เอฟ ดี เอ ญี่ปุ่นนะคะ ให้ให้ขายได้นะคะ เพราะฉะนั้น Product อะไรก็ตามที่เป็นสินค้าที่มาจากญี่ปุ่นแท้ๆนะคะ เชื่อมั่นได้เลยว่ามันต้องมีคุณภาพที่ดีนะคะ มาส์กวันนี้ที่ทรายเอามาให้ดูเข้ามาจากบริษัท Mandom ซึ่งเป็นบริษัทเดียวกับที่นำเข้าพวกบีเฟตต้าอะไรพวกนี้นะคะ ครั้งก่อนนู้นตอนทรายทำคลิปวิดีโอไว้นะคะทรายเคยบอกเอาไว้ว่าทรายจะทยอยเอาของจากแมนดอมเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน เนื่องจากว่าบริษัทเนี้ยนำเข้าของที่มีคุณภาพจากประเทศญี่ปุ่นเยอะมาก มากจนเราแบบงงว่าเฮ้ยนี่มันคืออะไรใช้ยังไงนะคะ
Okay.
วันนี้ก็เป็นคิวของ Mask Pure ไฟว์ Essence นะคะ ซึ่งมีด้วยกันอยู่ สาม สูตร จะมาให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันค่ะ ถ้าเจอ Mask หน้าตาแบบนี้ในร้านพวก hypermart ทั้งหลายนะคะ ก็อย่าลืมไปหยิบหยิบจับจับดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่มาจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ มีอยู่ สาม สูตรด้วยกันนะคะ ตัว Pure ไฟว์ Essence Mask นะคะ มีสูตรให้ดูก่อน Placenta นะคะ เพื่อผิวกระจ่างใส ก็จะเป็นถุงสีออก น้ำเงินม่วงๆนะคะ สีม่วงแล้วกัน แล้วก็จะมีสูตร Hyaluronic Acid นะคะ เพื่อผิวชุ่มชื้นอ่อนนุ่มนะคะ ก็จะเป็นถุงสีฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรคอลลาเจนนะคะ เพื่อผิวกระชับยืดหยุ่นก็จะเป็นถุงสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ทำไมถุงถึงหนา และทำไมถึงต้องมีเจ้าตัวที่คีบแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ นั่นก็คือในหนึ่งถุงเนี่ย คือมันจะมีตัวซิปล็อกอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถฉีกออกมาแล้วยังสามารถแพ็คปิดกลับเข้าไปได้อีก เพราะว่าหนึ่งถุงมีด้วยกันถึงเจ็ดแผ่นในนี้นะคะ เจ็ดแผ่นก็สามารถใช้ได้เจ็ดวันเลย แล้วก็ในราคาที่แบบน่ารักมากนะคะ สองร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้น ตกแล้วนะคะ เจ็ดแผ่น ราคาอยู่ที่แผ่นละแค่ สามสิบห้าบาทนะ คือราคาสมเหตุสมผลนะคะ ตัวแผ่นของตัวมาร์กเองนะคะ เป็นแผ่นเป็น Japan Cotton Pure นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำมาจาก cotton ธรรมชาติ Natural ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เขามีสัญลักษณ์บอกด้วยนะคะ อะไรก็ตามที่เป็น cotton จากญี่ปุ่น แล้วเป็น cotton แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะต้องมีสัญลักษณ์แบบนี้บอกเอาไว้นะคะ มาร์กแบบนี้นะคะ เราสามารถมาร์กได้ทุกวันอยู่แล้ว เหมือนเป็น daily skincare ของเราสมมุติว่า
Okay.
อ่าเราไปล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราอยากมาร์กเลยก็มาร์กได้ หรือว่าใครที่แบบผิวแห้งมากๆ เราต้องการลง skincare ก่อน ก็อาจจะลงสักอ่าโทนเนอร์เซรั่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาร์กตบทับไปได้ก่อนนอนนะคะ หรือว่าใครจะมาร์กก่อนที่จะแต่งหน้า ไปทำอะไรตอนเช้าก็ได้เหมือนกันถ้ามีเวลาเนาะ เดี๋ยวทรายแกะออกมาดูดีกว่า แล้วก็ระหว่างที่ทรายกำลังพูดไปเนี่ย เราจะได้ดูเห็นแผ่นมาส์กจริงๆ แล้วก็ทรายก็จะมาส์กหน้าไปด้วยนะคะ แต่วันนี้ทรายขอเลือกเป็นสูตร hyaluronic acid เพราะว่ามันเหมาะกับผิวของทรายนะคะ คือทรายเป็นคนผิวขาดน้ำผิวไม่ชุ่มชื่นว่างั้นเถอะ เนี่ยมองอย่างเงี้ยมีความรู้สึกแบบ คือเราล้างหน้าเสร็จออกมาแล้ว เรารู้สึกว่าผิวเราแห้งแห้งแล้วอะ ก็เอาเป็นสูตรนี้แล้วกัน วิธีแกะง่าย ง่ายมากนะคะ เพราะว่ามีการแกะมาให้อยู่แล้ว โอเค เสร็จแล้วนะคะ แกะซองออกมา ข้างในซองก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ มีแผ่นมาส์กอยู่ด้วยกันเยอะๆข้างในนะคะ เขาบอกว่าในซองนี้นะคะ จะมีแต่ละซองแต่ละสูตรเนี่ย สมมติว่าเป็น hyaluronic acid ใช่ไหมคะ ก็จะมีตัว Essence เข้มข้นตัวนี้อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นสูตร placenta ก็จะมี placenta อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นสูตรคอลลาเจนก็จะมีคอลลาเจนเข้มข้นอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ว่าปริมาณของโลชั่นที่แช่ชุ่มอยู่ในนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันถึง หนึ่งร้อยห้า มิลลิลิตร เลยนะคะ ในถุงนี้ อ่ะ ทีนี้นะคะ สิ่งที่ต้องทำคือ เอาที่คีบออกมา จากถุงค่ะ แต่ละถุงจะมีที่คีบให้นะคะ ก็จะเอาไว้คีบแผ่นมาส์กออกมาเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเอามือเข้าไปสัมผัสกับตัวแผ่นข้างใน มันจะได้ไม่ปนเปื้อนนะคะ เดี๋ยวทรายจะคีบออกมาหนึ่งชุด เทนเทนเทียง แบบนี้นะคะ โอ้แผ่นใหญ่ แผ่นเบ้อเร่อเลยนะ โอเค จากนั้นนะคะ หน้าเราพร้อมแล้ว เราก็จะกางมาออกมาแล้วก็จะแปะกันเลย ข้อดีของแผ่นมาส์กที่เป็น cotton แบบนี้นะคะ ก็คือเขาจะ คือเวลาที่เราพยายามคลี่แผ่นมาส์กค่ะ มันจะแบบไม่ ไม่มีปัญหากับเรามากอะ ถ้าคือถ้าเป็นแผ่นแบบพวกไบโอเซลลูโลสหรืออะไรอย่างอื่นเงี้ย ถ้าเกิดเราเป็นคนมีเล็บหรือเราเป็นคนที่แบบควบคุมแรงของตัวเองไม่ได้ มันก็จะแบบฉีกขาดนะคะ cotton นี่แบบ original เลิศสุดแล้วใครที่ผมยาวผมเยอะๆนะคะ จะใช้พวกแบบ เขาเรียกอะไรอะ ไอ้มัดผมขึ้นไปให้มันหมดๆนะคะ หรือว่าใช้คาดผมคาดผมขึ้นไป หรือว่า เดี๋ยวนะ หน้าใส่เล็กกว่าแผ่นว่ะ <laughs> มีความสุขจังเลย หรือว่าเราจะใช้เป็นพวกไอ้นี่ก็ได้นะคะ ไม่ได้มีจุดประสงค์ในการอวดแต่อย่างใดเลยค่ะ <laughs> กูเดทธรรมะเนาะ น่ารักก็พยายามลูบให้มันไปพอดีกับหน้าของเรา ใครที่แบบ สมมติว่าเรามาร์กแล้วเราไม่ได้ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำอะไรนะคะ หมายถึง คืออาจจะมาร์กแล้วไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้อะไร ฉันแค่อยากหลับตานอนบนเตียงอะไรเงี้ย ก็อาจจะปิดตรงเนี้ยไปเลยก็ได้ หลับตาแล้วก็ปิดซะ มันจะได้มาร์กตรงบริเวณรอบดวงตาของเราไปด้วยนะคะ หรือว่าจมูกอันเนี้ย บาง บางคนไม่จัดระเบียบนะคะ ต้องจัดระเบียบ มันจะได้มาแบบปิดจมูกของเราได้ครบแบบนี้ แบบนี้ โอเค นี่นะคะ แล้วก็ที่มือเรานะคะ มันจะมีแบบเขาเรียกอะไรโลชั่นอยู่เนาะ เวลาที่เราพยายามเกลี่ยทาอะไรเงี้ย เราก็ทาเผื่อมาที่คอของเราด้วยเลย ถ้าคอแล้วยังเหลือโลชั่นอีกนะคะ แขนขาอะไรทาไปให้หมดเลยค่ะ ทีนี้อย่าลืมว่าเราดึงแผ่นมาออกมาหนึ่งแผ่นแล้วเราต้องปิดซิปล็อกให้แน่นนะคะ แล้วก็ ถ้าบ้านเป็นบ้านที่อุณหภูมิไม่สูงจะไว้ข้างนอกก็ได้ แต่ถ้ากลัวว่าแบบอากาศเมืองไทยมันร้อนมากแบบมันต้องเกิน สามสิบ องศาแน่เลยอะไรเงี้ย แช่ตู้เย็นก็ดีค่ะ แช่ตู้เย็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่เราเอามาออกมาแล้วเราเอามาร์กมาแปะบนหน้าเนี่ย ผิวเรามันจะแบบเหมือนได้รับการกระตุ้นความสดชื่นแบบในทันทีอะค่ะ มันก็จะแบบ fresh ขึ้น เราก็จะรู้สึกตื่นตัวรู้สึกดีขึ้นนะคะ อันนี้มาร์กทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ข้อดีของมาร์กตัวนี้นะคะ นั่นก็คือไม่มีน้ำหอม ไม่มีสี แล้วก็ไม่มีพวก mineral oil เพราะฉะนั้นคนที่มีอาการระคายเคืองได้ง่ายๆนะคะ กับพวก mineral oil หรือว่าพวกสีพวกกลิ่นน้ำหอมอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีใดๆเลย พิสูจน์โดยทรายเองค่ะ ไม่มีจริงๆ <laughs> คือทุกตัวอย่างที่ทรายบอกไปว่าจะมี Essence บำรุงในแต่ละสูตรเนี่ยเข้มข้นอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว นอกจากนั้นนะคะ เขายังมีส่วนผสมอื่นๆอีกด้วย ก็จะมีในส่วนของวิตามินซีนะคะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็นอกจากนั้นยังช่วยให้ผิวของเราแข็งแรงยิ่งขึ้นด้วย นอกจากนั้นจะมีส่วนผสมอีกตัวหนึ่ง Soybean and Fermented Soy Milk Liquid นะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ความชุ่มชื่นกับผิวมากขึ้นอีกเป็นพิเศษ นอกเหนือไปจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Essence สำคัญของแต่ละสูตรแล้ว ในทุกสูตรก็จะมีเจ้าพวกนี้อยู่ด้วย เดี๋ยวนะ อีกประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีทรายจะไปเอาออกนะคะ ตอนนี้ยังชุ่มชื้นอยู่เลย ไม่มีความรู้สึกว่าแผ่นนี้จะแห้งแต่อย่างใดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอลากันไปก่อนเลยดีกว่า พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย